สวัสดีครับ ในคลิปที่ สาม นี้นะครับ เราก็จะพูดถึง ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตต่อนะครับ ซึ่งในคลิปที่ สอง คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็พูดถึงทฤษฎีบทของลิมิต ก็คือตัวทฤษฎีที่จะช่วยเราคำนวณหาค่าลิมิตนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ เจ็ด ข้อนะครับที่เราพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึง ลิมิตของฟังก์ชันพหุนาม ซึ่งโดยพื้นฐานของการหา ค่าลิมิตของฟังก์ชันพหุนามเราก็ใช้การแทนค่าที่ ตัวแปรนั้นมันเข้าใกล้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าแทนไปแล้วปรากฏว่ามันอยู่ในรูปแบบ ที่ไม่ยังไม่กำหนด นะครับ ก็คือ เจ็ด รูปแบบที่พูดถึงไปไปบ้างแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ที่เราเจอตอนนี้ก็จะเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ นะครับ เรามีวิธีการทำยังไงถ้ามันอยู่ในเมื่อแทนค่าแล้วมันออกมาเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ นะครับถ้า เราก็จะมีเครื่องมือถ้าแทนแล้วมันสามารถหาค่าได้ก็ก็ตอบค่านั้นเลย หรือแทนแล้วมัน หาค่าไม่ได้ก็คือมันมีลักษณะเป็นอะไรครับ เป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ แล้วก็ส่วนศูนย์เราก็ตอบว่ามันหาค่าไม่ได้ได้เลย แต่ถ้ามันอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity แบบนี้นะครับ ก็ อย่าเพิ่งตอบว่ามันหาค่าไม่ได้ ให้เราใช้เครื่องมือ สาม ตัวต่อไปนี้ก็คือใช้การแยกตัวประกอบ แล้วก็การคูณด้วย conjugate ส่วนโลปิตาลเนี่ย เรายังไม่ได้พูดถึงในบทนี้นะครับ เราจะไปพูดถึงในบทถัดไป ทีนี้ ตัวทฤษฎีบทของลิมิตที่กล่าวถึงเมื่อตอนเมื่อตอนต้นเนี่ยนะครับ มันถ้าเราดูตรงหมายเหตุในต้นหน้า สิบเนี่ย ตัวทฤษฎีบทข้างต้นนี้ยังคงเป็นจริงสำหรับลิมิตทางเดียว ก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้าย หรือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา ทั้งสองตัวนี้ครับก็ยังคงสามารถใช้ทฤษฎีของลิมิตเหล่านั้นคำนวณหาได้เช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้เราจะมาดูตรงนี้กันนะครับ ก็คือลิมิต ทางเดียวนะครับ ในหน้า ในชีตนักเรียนจะอยู่ในหน้า สิบเจ็ด นะครับ อ่าในชีตนักเรียนจะอยู่ในหน้า สิบเจ็ด อ่ะงั้นเบื้องต้นเลยนะครับ อันดับแรกถ้าเป็นลิมิตทางเดียวเราก็แทนค่าลงไปก่อนได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ สี่ ข้อที่ หนึ่ง ลิมิตของกรณที่สองของ x ลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวา ถ้าแทนค่าแล้วได้เลยหนึ่งทางขวาก็คือ ใกล้กับหนึ่งมากๆ จากทางบวกก็ หนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ ใกล้กันมากๆก็แทนค่าลงไปได้เลยครับ ก็เป็นกรณที่สองของหนึ่ง อาจจะเขียนทิศทางไว้ด้วยก็ได้ กรณที่สองของหนึ่งทางบวก ลบออกหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็จะเข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้ศูนย์ โดยปกติ โดยปกติตัวเข้าใกล้หนึ่งทางบวกตัวนี้ก็ไม่มีผลเท่าไหร่ นะครับ ก็สามารถคำนวณออกมาได้เลย พอเป็นข้อสอง เข้าใกล้สองทางซ้าย เข้าใกล้สองทางซ้าย ถ้าเราลองแทนค่าดู มันก็จะออกมาเป็นอะไรครับ สี่ลบสี่ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย สองกำลังสอง เป็นสี่ สี่ ลบ สอง ลบสอง ซึ่งก็ออกมาเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ยังไม่กำหนด นั้นเราก็ใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ ถ้าในกรณีที่เป็นฟังก์ชันเศษส่วนของพหุนามธรรมดาแบบนี้ก็ทำไงครับ อ่า ก็แยกตัวประกอบ ข้างบนก็เป็น x อ่า พิจารณา x กำลังสองลบสี่ ส่วนด้วย x กำลังสองลบ x ลบสอง อ่า ก็จะเป็น x ลบสอง คูณกับ x บวกสอง ส่วนด้วย อ่า x ลบสอง กับอะไรครับ x บวกหนึ่ง อ่ะ ก็สามารถตัด x ลบสอง ออกได้ ก็จะเหลือเพียงแค่ x บวกสอง กับส่วนด้วย x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นลิมิตของ x กำลังสองลบสี่ ส่วนด้วย x กำลังสองลบ x ลบสอง เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้าย นะครับ เข้าใกล้สองทางซ้าย โทษ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ลิมิต ของ x บวกสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้าย แทนค่า x ด้วยสองได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสองบวกสอง ส่วนด้วย สองบวกหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ สี่ ส่วนสาม ในกรณีที่มันเป็น ติดรากอยู่ในรูปกรณที่สองนะครับ อยู่ในรูปกรณที่สอง ก็ ลองแทนค่าลงไปก่อน อันนี้ตัวอย่างที่สาม นะครับ ลิมิตของกรณที่สองของ x บวกหก แล้วลบออก x ส่วนด้วยสามลบ x x เข้าใกล้สามทางซ้าย ลองแทน x ด้วยสามลงไปก่อนครับ ลองแทน x ด้วยสามลงไปก่อน มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ สาม บวกหกเป็นเก้า กรณที่สองของเก้าได้สามนะ สามลบสามก็เป็นศูนย์ อันนี้ก็สามลบสามก็เป็นศูนย์ ออกมาเป็นอะไรครับ ออกมาเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่ยังไม่กำหนด เพราะฉะนั้นถ้ามันมีรูปกรณที่สองเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็คูณด้วยกรณที่สอง สังยุคของตัวที่เป็นกรณที่สอง เราก็พิจารณา อ่ะ กรณที่สองของ x บวกหกส่วน x ส่วนด้วยสามลบ x ก็จับมันคูณกับสังยุคของตัวที่ติดกรณอยู่ก็คือตัวบนนะครับก็จะเป็นกรณที่สองของ x บวกหก แล้วก็บวก x ส่วนด้วยตัวเดิมนะครับก็คือกรณที่สองของ x บวกหก แล้วก็บวกกับ x อ่ะ จัดรูปครับคำนวณออกมา อ่ะขอเขียนข้างล่างแล้วกันนะครับอ่ะคำนวณมาข้างบนก็จะเป็นอะไรครับข้างบนก็จะเป็นผลต่างของกำลังสองก็จะออกมาเป็น x บวกหกแล้วก็ลบด้วย x กำลัง สอง นะครับส่วนด้วย อ่ะสามลบ x แล้วก็คูณกับกรณที่สองของ x บวกหก อ่ะแล้วก็บวกกับ x อ่ะโอเค ซึ่ง ตัวข้างบนนี่แยกตัวประกอบได้เป็น สามลบ x และแน่ๆแหละเชื่อเลยว่ามีสามลบ x โผล่มาแน่ๆสามลบ x กับอะไรครับ กับสอง บวก x ไหม ส่วนด้วย นะครับสามลบ x คูณกับกรณที่สองของ x บวกหก แล้วก็บวก x อ่า ก็เช่นเดิมครับเราสามารถตัดสามลบ x ออกไปได้ นะครับเราสามารถตัดสามลบ x ออกไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่สองบวก x ส่วนด้วยกรณที่สองของ x บวกหกแล้วก็บวกกับ x อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าลิมิต ของตามโจทย์นะครับกรณที่สองของ x บวกหก ลบ x ส่วนด้วย สามลบ x เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้สามทางซ้ายก็จะออกมาเป็นแทนค่าด้วยสามอ่ะโทษนะครับตรงนี้เป็นบวกอ่ะ ก็อ่ะโทษถูกแล้ว <laughs> ก็จะเท่ากับลิมิตของอะไรครับเมื่อกี้นี้จัดรูปแล้วเหลืออะไรครับเหลือสองบวก x แล้วก็ส่วนด้วยกรณที่สองของ x บวกหก อ่ะแล้วก็บวกกับ x เมื่อ x เข้าใกล้สามทางซ้ายแทนค่า x ด้วยสามลงไปก็เป็นสองบวกสามส่วนด้วย กรณที่สองของสามบวกหก อ่ะแล้วก็บวกสาม ก็เป็นห้า เก้าก็สามบวกสามก็เป็นหกนะครับก็เป็นเศษห้าส่วนหก นะครับก็ใช้ คล้ายกันกับที่เราคุยกันไปเมื่อที่ ที่เป็นการหาลิมิตในคลิปที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นลิมิตทางเดียว ทีนี้ตัวที่เป็นลิมิตทางเดียวที่โจทย์จะเอามาใช้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นค่าสัมบูรณ์ นะครับตัวที่เป็นค่าสัมบูรณ์นั้นถ้าเราเจอฟังก์ชันที่อยู่ในรูปค่าสัมบูรณ์ให้เราดึงนิยามของค่าสัมบูรณ์มาใช้ก่อนนะครับก็คือมันจะมีค่า มากกว่าศูนย์อ่าเป็นบวกกับเป็นลบนะครับถ้าเราจำนิยามอ่ะทวนนิยามของค่าสัมบูรณ์นิดนึงนะครับนิยามของค่าสัมบูรณ์ค่าสัมบูรณ์ของ a เมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆ ค่าสัมบูรณ์ของ a จะมีค่าเป็น a เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แต่จะมีค่าเป็นลบ a เมื่อ a เป็นไงครับเมื่อ a น้อยกว่าศูนย์ ตัวนี้เป็นนิยามของค่าสัมบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้าเจอฟังก์ชันที่อยู่ในรูปค่าสัมบูรณ์ก็ให้เราดึงนิยามตัวนี้ออกมาจัดรูปค่าสัมบูรณ์นั้นใหม่ ก่อนนะครับโดยที่ลิมิตของค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสอง ส่วนด้วย x ลบสองเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบสองทางลบ นะครับอ่ะ ไปพิจารณาตัวนี้ก่อนครับอ่ะพิจารณาชิดมาทางนี้นิดนึงนะครับ พิจารณาตัวฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์มันก่อน ก็พิจารณาค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสอง เอามาทั้งหมดนี้เลยนะครับส่วนด้วย x ลบสอง ตัวตัดของมัน ตัวตัดของมันที่จะแบ่งก็คือเมื่อ x เข้าใกล้สอง นะครับเมื่อ x เข้าใกล้สอง x เข้าใกล้สองเนี่ย x เข้าใกล้สองเนี่ยไม่ได้หมายความว่า x เท่ากับสองนะครับก็คือ x มีค่าใกล้ๆสองมากๆเพราะฉะนั้นมันจะมีสองทางก็คือเข้าใกล้สองทางซ้ายกับเข้าใกล้สองทางขวา อ่ะถ้า x เข้าใกล้สอง ทางซ้ายก็คือ x น้อยกว่าสอง เมื่อ x น้อยกว่าสองค่า x น้อยกว่าสอง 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 ลบออกสองติดลบไหมครับ น้อยกว่าสองลบออกสองติดลบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น นิพจน์ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองส่วน x ลบสองก้อนแรกมันเลยออกมาเป็นลบอะไรครับ ลบของ x ลบสองแล้วก็ส่วนด้วย x ลบสองซึ่งตัวนี้มีค่าเท่ากับอะไรครับลบหนึ่งอ่ะเมื่อ x เป็น น้อยกว่าสอง แต่ถ้า x เข้าใกล้สองทางขวาก็คือ x มากกว่าสอง x มากกว่าสอง ถ้า x มากกว่าสองก็คือมากกว่าสองลบออกสองก็เป็นบวกใช่ไหมครับนั่นก็เป็น x ลบสองปกติ แล้วก็ส่วนด้วย x ลบสองก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่ะเนี่ยครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะเลือกใช้ส่วนที่เป็น x น้อยกว่าสองหรือ x มากกว่าสองโดยกลับไปดูว่าลิมิตมันเข้าใกล้สองทางไหนในที่นี้ลิมิตเข้าใกล้สองทางซ้ายเข้าใกล้สองทางซ้ายคือน้อยกว่าสองน้อยกว่าสองเราก็ใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราก็ใช้ตัวนี้ ตัวบน นี่นะครับเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นลิมิตของค่าสมบูรณ์ของ x ลบสอง นะครับลิมิตของค่าสมบูรณ์ x ลบสองส่วน x ลบสองเมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายก็จะเป็นลิมิตของลบในวงเล็บ x ลบสอง ส่วนด้วย x ลบสองเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้สองทางซ้าย ซึ่งมันก็คือลิมิตของอะไรครับของลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายซึ่งก็เป็นอะไรครับ ก็เป็นลบหนึ่งนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นในข้อที่ห้าในข้อที่ห้าในตัวอย่างข้อที่ห้านี้ก็จะเห็นว่า มันเป็นฟังก์ชันเดิมครับแต่มันเข้าใกล้สองทางขวา มันเข้าใกล้สองทางขวาใช่ไหมครับถ้ามันเข้าใกล้สองทางขวาจากที่เราแตก เอาไว้นะครับเข้าใกล้สองทางขวาเราก็เลือกส่วนที่ x มากกว่าสอง ข้างล่าง นะครับมันก็ตอบอะไรได้เลยครับ อ่าใช่แล้วครับก็คือตอบหนึ่งได้เลย ข้อที่หกครับ อุ้ย อ่าข้อที่หก ข้อที่หก มันติดกรณเราจะคูณสั่งยุคเลยไหมหรือเราจะจัดรูปมันก่อน เรามองดูก่อนก็ได้มันเข้าใกล้สองมันเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับเข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย ก็คือ x มันน้อยกว่าศูนย์นะครับ x น้อยกว่าศูนย์งั้นถ้า x น้อยกว่าศูนย์คือ x ติดลบ ตัวรากที่กรณที่สองของ x กำลังสามบวก x กำลังสองตัวนี้ เราสามารถดึงอะไรออกได้ อ่าดึง x กำลังสองออกมาก่อนแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ x ตัวเดียวใช่ไหมแล้วก็ติดรูทตัวนี้ก็ x บวกหนึ่ง คำถามครับ x เราเป็นยังไง x เราน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ x มันน้อยกว่าศูนย์งั้นถ้า x มันน้อยกว่าศูนย์ x ที่ถอดกรณออกมาตรงนี้ต้องเป็นยังไงครับ เออตัว x มันติดลบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นค่าที่ถอดกรณออกมาได้จะต้องเป็นบวกเท่านั้นเพราะฉะนั้นบังคับมันบวกครับ ก็ติดค่าสมบูรณ์เอาไว้ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้มีอะไร อ่าเพราะฉะนั้น เราก็ควรมาคิดเลยนะเพราะมันเข้าใกล้ทางลบทางเดียว ก็หยิบมันมาคิดเลยครับ อ่ะจัดรูปตัวนี้ก่อนได้ไหม อ่ะจัดรูปตัวนี้ก่อน มันก็จะเป็นอันนี้อะไรครับบวก x แล้วก็ส่วนอะไรครับ ส่วน x กำลังสอง ค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับค่าสัมบูรณ์ของ x เนื่องจาก x ติดลบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของ x ก็จะเป็นอะไรครับ อ่ะเขียนก่อน เนื่องจากค่าเนื่องจาก x มันน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของ x ก็เลยเป็นอะไรครับ ก็เลยเป็นลบ x คูณกับ กรณีที่สองของ x บวกหนึ่ง แล้วก็บวกกับ x ส่วนด้วย x ยกกำลังสอง ก็สามารถทำอะไรได้ครับตรงนี้ ดึง x ออก นะครับดึง x ออกแล้วก็เอาลงมาตัดกับ x ข้างล่างออกตัวหนึ่ง ก็จะเหลือเป็นหนึ่งลบด้วยกรณีที่สองของ x บวกหนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย x นี่คือกรณีที่มันเข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย นะครับ x น้อยกว่าศูนย์ก็เอาตัวนี้ไปคิดครับก็จะเป็นลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายของ หนึ่งลบ root x บวกหนึ่งกรณีที่สองของ x บวกหนึ่งส่วนด้วย x อ่ะทำต่อครับ นะครับทำต่อ ถ้าการคำนวณของครูไม่พลาดข้อนี้น่าจะตอบลบเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อที่เจ็ดให้ทำเอง นะครับข้อที่เจ็ดให้ทำเอง ข้อที่แปด ข้อที่แปดกับข้อที่ข้อที่แปดกับข้อที่เก้าคล้ายๆกัน อ่ะแปดกับเก้าก็ให้ทำเอง อ่ะข้อแปดกับข้อเก้านี่ให้เราพิจารณาเฉพาะส่วนนี้ก่อนค่าสมมูลของ x ลบสองข้างในนี้ก่อนมันออกมาเป็นอะไร นะครับเมื่อ x มากกว่าสองกับ x น้อยกว่าสอง แล้วดูว่า x มันเข้าใกล้สี่ทางบวก นะครับมันเข้าใกล้สี่ทางบวก ก็ น่าจะถอดได้นะครับเข้าใกล้สี่ทางบวก เข้าใกล้สี่ทางบวกเนี่ยก็คือมากกว่าสี่ถ้าเรามองตรงนี้ อ่ะไกลให้นะครับ เข้าใกล้สี่ทางบวกก็นี่คือมากกว่าสี่ สี่ทางบวกอ๋อ สี่ทางบวกนะสี่ทางบวกลบออกสอง สี่ทางบวกลบออกสอง สี่ทางบวกลบออกสอง เป็นไง อ๋อขอโทษไม่เอาก็ได้ เอาตรงนี้ครับคิดตัวนี้คิดฝั่งทางนี้เนี่ยสี่ทางบวกก็คือตรงนี้ หน้าตามออกมาเป็นยังไงเนาะ หน้าตามออกมาเป็นยังไงเอามาแทนตรงนี้เลย นะครับเอามาแทนตรงนี้เลยเราก็คิดต่ออีกนิดนึง นะครับอ่ะ ให้คำตอบไว้ก่อนก็แล้วกัน ข้อ แปด เหมือนจะเป็นหนึ่งส่วนแปดนะครับ ถ้าครูคิดไม่ผิดนะ อันนี้ให้ทำเอง ข้อเก้า ข้อเก้าก็พิจารณาอีกข้างหนึ่งครับ ก็น่าจะเป็นลบหนึ่งส่วนแปด อ่า ให้คำตอบไว้นะครับ